สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 16:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์กนทีสุภมงคลณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสศาสตราจารย์กนทีเกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2459 จบการศึกษาธรรมศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองและดร.อังดรัวเกียรตินิยมดียิ่งจากมหาวิทยาลัยกฎหมายประจำกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเข้ารับราชการกระทรวงการต่างประเทศดำรงตำแหน่งสำคัญเช่นอธิบดีกรมการเมืองตะวันตกอธิบดีกรมสหประชาชาติอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศเอกอัครราชทูตประจำออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันฟินแลนด์สหราชอาณาจักรและยังดำรงตำแหน่งเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านการต่างประเทศสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2ยังมีบทบาทสำคัญในขบวนการเสรีไทยอีกด้วย ศาสตราจารย์กนทีได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิรมงกุฎเหรียญราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลาเหรียญทองดิเรกคุณาภรณ์ชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงดุษฎีมีบุตรชาย2คนคือศาสตราจารย์ดร.กันตทีสุภมงคลและนายกันตธรรมสุภมงคลศาสตราจารย์กนทีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2554 สิริอายุได้ 95 ปีเศษ จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้ากิติปิยากิติยากรณเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสหม่อมเจ้ากิติปิยากิติยากรประสูติเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2466 เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระเจ้าจันทบุรีนฤนาถกับหม่อมละเมียดเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชินีเมื่อสำเร็จการศึกษาสมรสกับหม่อมเจ้าจริดนัยกิติยากรและย้ายไปประทับที่ประเทศอังกฤษทรงใช้ชีวิตเรียบง่ายมีพระจริยวัตรงดงามและมีอารมณ์แจ่มใสจึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้านจนเมื่อปี 2541 ได้ตัดสินพระทัยกลับประเทศไทยอย่างถาวร โดยมีหม่อมราชวงศ์สุนิดากิติยากรหลานสาวเป็นผู้ดูแล หม่อมเจ้ากิติปิยากิติยากรสิ้นชีพิตักษัยด้วยโรคมะเร็งในพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2555 รวมพระชนษา 88 ปี วันนี้เวลา 14:02 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จไปโรงเรียนคลองหินพิทยาคม บ้านศาลาพระม่วง อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ที่โปรดให้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาโรคแก่ราษฎรยากไร้ เมื่อเสด็จถึงได้พระราชทานเข็มเครื่องหมายต่างๆแก่คณะกรรมการอนุกรรมการและอาสาสมัครพอสว จังหวัดกระบี่พร้อมพระราชทานเครื่องแบบนักเรียนแก่นักเรียนเครื่องนุ่งห่มและยาสามัญประจำบ้านแก่ผู้สูงอายุ หมู่บ้านแห่งนี้มีราษฎรอาศัย 172 หลังคาเรือนจำนวน 968 คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ทำการเกษตรและประมง อยู่ห่างจากสถานีอนามัยประมาณ 2 กิโลเมตร และห่างจากโรงพยาบาลอ่าวลึก 14 กิโลเมตร ในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้มีหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดกระบี่และหน่วยพระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมให้บริการตรวจรักษาโรคและด้านทันตกรรมมีประชาชนขอรับบริการทั้งสิ้น 183 คน เป็นผู้ป่วยที่ต้องส่งไปรักษาต่อ 32 คน โรคที่ตรวจพบมากที่สุดได้แก่โรคกระดูกและข้ออักเสบ มีผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อขอรับพระราชทานคำวินิจฉัยในการส่งตัวรักษาโรงพยาบาลที่เหมาะสมจำนวน 8 คน อาทิโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด โรคเนื้องอกในกระดูกบริเวณขมับซ้าย โรคอ้วน โรคกระดูกศีรษะปิดก่อนกำหนด โรคมือเท้าหนาผิดปกติ และโรคเนื้องอกเนื้อเยื่อริมฝีปากบน ทรงซักถามถึงอาการเจ็บป่วยร่วมกับคณะแพทย์ และโปรดให้ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆ อาทิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์และโรงพยาบาลศิริราช พร้อมทั้งพระราชทานเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สร้างความซาบซึ้งแก่ผู้ป่วยและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ